สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนนนะคะเป็นตัวแทนจากบริษัทรุ่งเรืองการก่อสร้างค่ะ
บอสครับ จากรุ่งเรืองการก่อสร้างครับ วันนี้นะครับเราสองคนจะพา ทุกท่านนะครับ มาดู บ้านที่ส่งมอบแล้วนะครับ ที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นบ้านยังไงครับพี่แนน
ค่ะบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านชั้นครึ่งปั้นหยานะคะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็1ห้องโถงนะคะบ้านหลังนี้จะไม่มีห้องครัวนะคะเพราะว่าลูกค้าจะทำครัวนอกแล้วก็มีที่จอดรถสามารถจอดได้2คันค่ะแล้วบ้านหลังนี้นะคะมีความกว้างหน้ากว้างอยู่ที่11เมตรแล้วก็ทางลึก12เมตรค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในบ้านเลยค่ะ
เดี๋ยวเริ่มจากหน้าบ้านกันเลย
ในส่วนนี้นะคะ บ้านหลังนี้ ยกสูงอยู่ที่ 1.3 เมตรนะคะแล้วก็ มีนับขั้นบันไดได้5ขั้นนะคะ พอเดินขึ้นมาก็จะเป็นเฉลียงหน้าบ้านนะคะเฉลียงหน้าบ้านนี่ก็คือจะมีความกว้างอยู่ที่4เมตรแล้วก็ ทางลึก3เมตรบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะกว้างมากสามารถวางโต๊ะกาแฟไว้ทานยามเช้าได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะจะพิเศษกว่าหลายๆหลังตรงที่เรามี มานั่งค่ะน้องบอสตรงนี้คือมานั่งทำมาจากวัสดุอะไรคะ
ตรงส่วนมานั่งนี้เราใช้เป็นไม้ฝาของเชอร่านะครับ เอามาทำตัดแต่งให้กับลูกค้านะครับวันนี้ลูกค้าขอเป็นตกแต่งพิเศษนะครับ ลูกค้าปรับแก้เป็นพิเศษนะครับ ส่วนเสาโชว์2เสานะครับ ตกแต่งด้วยหินกาบนะครับ ที่เสาโชว์2เสา แล้วก็พร้อมไฟกิ่ง2ดวงนะครับ ด้านบนหัวนะครับ เป็นไฟซาลาเปานะครับ อยู่ตรงเอาไว้ให้ส่องสว่างให้กับเฉลียงหน้าบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน
ค่ะแล้วพอเดินเข้ามาในบ้านนะคะก็จะเป็นประตูทางเข้าบ้านค่ะน้องบอสตรงนี้คือทำมาจาก วัสดุอะไรคะ
เป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งเราจะสั่งตัดพิเศษเฉพาะในแต่ละหลังนะครับ เพราะว่าในแต่ละหลังเนี่ย เรื่องขนาดของประตูหน้าบ้านเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะให้ช่างที่เป็นช่างเฉพาะทางเนี่ยเขาจะสั่งตัดอลูมิเนียมโดยเฉพาะนะครับผม
ค่ะเดินเข้ามาก็เป็นห้องโถงรับแขกนะคะห้องโถงรับแขกบ้านหลังนี้ก็ค่อนข้างที่จะกว้างค่ะคือหน้ากว้างจาก ผนังฝั่งนี้ถึงฝั่งนู้นก็คือ7เมตรเลยค่ะแล้วก็ทางลึกนะคะ ขนาด5เมตรค่ะก็คือสามารถต้อนรับแขกได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ
ครับกระเบื้องภายในห้องรับแขกนะครับของเราเนี่ยคือจะใช้เป็นกระเบื้องหน้า60x60 นะครับ โดยฝ้าภายในห้องรับแขกนะครับ เราจะใช้เป็นฝ้าหลุม1 step นะครับ ตกแต่งด้วยไฟดาวไลท์4ดวง ไฟซาลาเปาอีก1ดวงนะครับผม แล้วตรงนี้ก็มีไฟซาลาเปาเพิ่มให้อีก1ดวงครับในห้องเป็น อีกส่วนหนึ่งของรับแขกนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย
สา มารถทำเป็นห้องทำงานได้เลยค่ะในส่วน
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชั้นแรกก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปชั้นข้างบน ตรงนี้นะคะ นอกจากห้องโถงรับแขกแล้วก็ยังมี1ห้องนอนค่ะ แล้วก็1ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ เดี๋ยวเราดูห้องนอนก่อนนะคะ ห้องนอนที่1ห้องนอนห้องแรกนะคะ ก็ค่อนข้างกว้าง เพราะว่าเป็นขนาดห้องนอน4 คูณ 4 เมตรค่ะ ในส่วนนี้ก็คือ ห้องนี้พิเศษหน่อยคือสามารถทะลุ
อ่า
เป็นห้องนอนที่สามารถเปิดเข้าห้องน้ำข้างนอกได้
เป็น ได้เลยนะครับผมมีประตูภายในห้องนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน
ค่ะ
ดูผ่านทางนี้เลยได้ไหม โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่นายเข้าทางนู้น ครับ โอเค
โอเค
ห้องน้ำขนาดเท่าไหร่ครับพี่แนน
ห้องน้ำขนาด ความกว้างอยู่ที่2 คูณ 2 เมตรนะคะ ก็คือห้องนี้สามารถเปิดประตูเข้าได้ทั้งสองฝั่งนะคะ โหลายสวยงามเลยค่ะน้องบอส ตรงนี้คือเลือกวัสดุยังไงได้บ้างคะสำหรับห้องน้ำ
ครับ กระเบื้องภายในห้องน้ำนะครับสามารถเลือกได้2ลายนะครับเป็นผนังลายหนึ่งและเป็นที่พื้นลายหนึ่งนะครับอันนี้ตกแต่งเราตกแต่งด้วยคิ้วกระเบื้องให้นะครับผมส่วนเรื่องสุขภัณฑ์เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้หลากหลายยี่ห้อนะครับตามมาตรฐานบริษัทกำหนดนะครับผมอย่างหลังนี้เนี่ยลูกค้าใช้เป็นของ Nasco นะครับผมอันนี้ก็สวยงามทีเดียวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูใน insert นะครับว่าสวยประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันห้องต่อไปครับ ข้างบนครับ
งั้นไปต่อที่ชั้น2กันเลยนะคะ อันนี้คือราวบันไดของเราคือให้เป็นราวเหล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นราวอลูมิเนียมนะครับผม
ค่ะ
โอเค
เรามาดูห้องนอนห้องที่2ก่อนนะคะ ห้องนี้มีความกว้างอยู่ที่4 เมตร ลึกอยู่ที่ 3.5 นะคะความพิเศษของห้องนี้คือเป็นห้องด้านหน้าของตัวบ้าน
ครับ
ก็คือจะมีระเบียงนะคะ ไว้เปิดรับลมในยามเช้า
ครับ
นะคะ ความกว้างของระเบียงตรงนี้ก็คือ1 เมตรค่ะ
ครับประมาณเมตรครึ่งนะครับ
นี่ ตกแต่งด้วยหินกาบ
แล้วก็มีหินกาบตกแต่งตรงผนังด้านหน้านะครับเป็นผนังโชว์นะครับผม โอเคอันนี้เป็นห้องนอนที่มีระเบียงนะครับผม
อันนี้ประตูราคาน้องบอส
ประตู
สามารถเลือกลายได้ใช่ไหมคะ
เลือกลายเลือกสีได้ครับประตูเราจะใช้เป็น UPVC นะครับถ้าเป็นประตูภายในอย่างเงี้ยครับลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้แต่ถ้าหากลูกค้าไม่มีลายที่ถูกใจก็สามารถซื้อเข้ามาแล้วก็มาแบ่งคืนส่วนต่างตามนโยบายบริษัทได้นะครับผมอันนี้เราก็ไม่ได้ fix นะครับว่าจะต้อง ลูกค้าจะต้องเลือกใช้เป็นแบรนด์ไหนแบรนด์ไหน
ก็อยู่ที่ความชอบนะคะว่า
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ชอบสีไหนลายไหน หรือว่าลูกสาวลูกชายชอบแบบไหนนะคะเหมือนห้องนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ประตู ก็ไม่เหมือนกันคนละสีคนละลายนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่3ห้องสุดท้ายค่ะ ห้องนี้ก็มีขนาดเท่ากับห้องนอนห้องที่2นะคะ คือ มีความกว้างอยู่ที่4เมตร แล้วก็ทางลึกอยู่ที่ 3.5 เมตรค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูส่วนสุดท้ายของตัวบ้านนะครับ คือเป็น ห้องน้ำชั้น2นะครับพี่แนนเดี๋ยวพี่แนนบอกขนาดให้ผมนิดนึงนะครับ หลังนี้
ห้องนี้นะคะ
ครับ
อยู่ที่2เมตรคูณ 2.4 เมตรค่ะ
ครับ ครับผม เช่นเดียวกันครับเรื่องกระเบื้องนะครับ เราสามารถเลือกที่ผนังได้ลายหนึ่งและที่พื้นที่ลายหนึ่งครับจะสังเกตว่าผนังของห้องนี้มันจะต่างกับห้องข้างล่างนะครับอันนี้คือเราให้อิสระลูกค้าในการเลือกเลย เรามีฝ่ายออกแบบภายในสำหรับให้ลูกค้าเนี่ยออกแบบห้องน้ำด้วยตัวเองได้นะครับผมเราจะมีทีมเฉพาะทาง สุขภัณฑ์เช่นเดิมมียี่ห้อให้เลือกนะครับผมแต่หากลูกค้ายังไม่พอใจอยากได้ยี่ห้อที่มัน แตกต่างกว่าที่เรามีกำหนดให้ในบริษัทเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อเข้ามาและให้ทางเราติดตั้งให้แล้วก็คืนส่วนต่างได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดู หลังบ้านกันนิดนึงนะครับก่อนจากพี่แนนไปเลยครับ
แล้วลงมาชั้นล่างนะคะ เอาขอพูดตรงนี้หน่อยค่ะน้องบอสเป็น
อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะครับผมอันนี้คือลูกค้าก็สามารถแจ้งให้เราทำได้
ค่ะ จะเป็น
ในตอนขั้นตอนของการออกแบบเนี่ยเราสามารถกรณีที่ลูกค้าอยากมีห้องเก็บของอาจจะเป็นเก็บของเล็กๆเป็นพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ยก็สามารถแจ้งเราได้นะครับในขั้นตอนของงานออกแบบ เราก็จะสามารถออกแบบไว้รอได้นะครับผมโอเค
ค่ะ บ้านหลังนี้เราไม่มีครัวอยู่ในตัวบ้านนะคะทีนี้คือลูกค้าก็
ครับ
ทำเป็นประตูทางออกมาทางด้านหลังบ้านนะคะเพื่อที่จะเดินลงมาแล้วทำเป็นครัวนอกที่อยู่ด้านหลังได้ค่ะ
ครับ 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 เป็นครัวไทยนะครับเนาะ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นส่วนของพื้นที่ซักล้างนะครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคก็จะประมาณนี้
พอเปิดลงมาแล้วเรายังสามารถเดินมาหา ที่จอดรถลานจอดรถได้ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็อยู่ที่ หน้ากว้างเท่าไหร่คะน้องบอส
หน้ากว้างประมาณ4 เมตรครับผมนะครับผมซึ่งก็สูงทีเดียวอันนี้คือสามารถ
ก็รถคันใหญ่เข้าได้
รถคันใหญ่เข้าได้ครับเป็นรถ
ค่ะ
SUV รถอะไรอย่างเงี้ยเข้าได้ครับผมจอดได้2คันนะครับผมเข้ามาต่อกันได้เลยตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของใต้บ้าน นะครับผมอันนี้ลูกค้าก็แจ้งเราได้นะครับว่าอยากให้มีหรือว่าไม่อยากให้มียังไงนะครับมันสามารถ มีเปิดได้นะครับโอเค
อันนี้ก็มีสอง
ประมาณนี้ครับ
ช่อง
ครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปครับก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิวบ้านที่ส่งมอบแล้วนะครับที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นบ้านยังไงนะครับพี่แนน
ค่ะ เป็นบ้านชั้นครึ่งทรงปั้นหยาค่ะ
โอเค3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
ค่อนข้างผมตรวจดูงานเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยหากลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายการตลาดของรุ่งเรืองการก่อสร้างได้นะครับทางบริษัทเรารับทำอะไรบ้างนะครับพี่แนน
เรามีทั้งรับออกแบบนะคะ ออกแบบเขียนแบบแล้วก็รับก่อสร้างค่ะ
ครับปรึกษาสินเชื่อด้วยใช่ไหมครับผมโอเค
ใช่ค่ะ ช่วยวางแผนสินเชื่อให้ด้วยค่ะ
ครับผมหากท่านใดสนใจนะครับ เราทิ้งที่อยู่ติดต่อของฝ่ายการตลาดทุกท่านนะครับ ไว้ที่ด้านล่างตรงใต้ description แล้วนะครับสำหรับคลิปต่อไปผมพวกผมสองคนจะพาไปดูบ้านหลังไหนที่จังหวัดไหนเนี่ยโปรดติดตามชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกผมสองคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ